พี่เทพเดี๋ยวก่อนพี่เทพขอดูรูปภาพเขาก่อนดิ
เอาเลย
เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าจริงอ่ะเห็นพี่เทพบอกว่าเป็นพระแม่กาลีผมก็อยากจะรู้ว่าจริงหรือเปล่า
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเช็คคนคนหนึ่งนะครับว่ามีเจ้าแม่กาลีในสิงในตัวเขาหรือเปล่านะครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราจะแผ่เมตตาให้เขาคนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เอโดยไม่เปิดเผยชื่อนะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน นี่นะครับ เราจะเช็คดูว่าเขามีองค์หรือมีเทพอะไรศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือเปล่าเพื่อที่จะเข้าให้ถูกทางนะครับ คือถ้าใครมีคู่อริหรือคู่ศัตรูนะครับเอามาให้อาจารย์เช็คดูได้นะครับตามความเชื่อนะครับว่าคนนี้เนี่ย จะเป็นคนใครคู่ใครจะเป็นอริหรือเป็นอะไรเราไปอีกนานไหม แล้วผมมาหาอาจารย์เอพลังพุทธคุณนะครับ เพื่อตามความเชื่อผมนะครับว่าให้ดูจิตให้ดูคนนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ แต่จะไม่เปิดเผยชื่อใครนะครับว่าเป็นใครนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ
อ่ะโอเครู้ละ
นี่นะครับถ้าใครเจอปัญหา
รู้แล้วนะครับ คืออย่างนี้นะครับลักษณะขึ้นพลังแบบนี้นะครับ เท่าที่สัมผัสและจากประสบการณ์เลยนะครับมันเป็นคลื่นพลังที่ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่พลังของเทพนะครับคือองค์พระแม่กาลีคือเทพใช่ไหมครับ พระแม่กาลีเนี่ยมีพลังที่ดุดัน แต่อันเนี้ยผมพบมากเลยคือเป็นเมตตามหานิยมเยอะมาก
อ้าวคนนี้นะ
จริงใช่จริงๆในตัวเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันเกิดจากอะไร มีในเรื่องของเมตตามหานิยมในเรื่องของแคล้วคลาดก็มี
ครับ
นะครับในเรื่องของพวกมหาสะท้อนก็มี
ครับ
นะครับโชคลาภผมก็มีนะครับแต่จะเน้นมากคือเสน่ห์เมตตาที่อยู่ในตัวเขามันมีเยอะ
ครับ
นะครับแต่ว่าถามว่าเป็นเทพไหมไม่ใช่เทพแล้วก็ไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไร เพราะว่าพลังที่เกิดที่อยู่ในตัวเนี่ยเกิดจากการที่มี จะเป็นเกจิอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ที่ลงมาให้
เอ้า เฮ้ยอาจารย์รู้ได้ไง
ก็พลังอันนี้มันคือเป็น เรียกเป็นลักษณะของพลังที่ถูกเขาเรียกอธิษฐานลงมา
เฮ้ย
เหมือนพวกลงนะอะไรต่างๆนะครับประมาณนั้น
โอ้นี่ พูดแล้วขนลุกเลย
นะครับ
คือคนนี่ไปลงนะมาหลายสำนักมาก
ใช่ครับมันเกิดจากการมีคนลงมาให้นะครับแต่ว่าถามว่าจริงๆอ่ะ เชื่อไหมว่า อาจารย์ที่ลงนะแต่ละท่านก็ถือว่ายังไม่ ปึกเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรคือถ้าปึกจริงๆนะครับในตัวเนี่ยเขาจะมีกำลังของเทวดาเนี่ยหรือเทพเนี่ยสถิตด้วย
ครับ
นะครับขอให้แบบเจอคนที่แบบเขาเรียกแรงครูแรงๆคนเดียวปึ้งเดียวแหละ
ครับ ครับ
เขาจะเป็นแบบกำลังเทพทันทีเลย
ครับ
แล้วถ้ามีกำลังเทพปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาเรียกจิต หรือเบื้องลึกของจิตใจ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไป คือจะเป็นคนที่แบบมีความซอฟต์ในเรื่องของระดับ ความร้อนอะลง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แบบอยากอยู่ดีอยากจะสวดมนต์ประมาณนั้นอะอยู่ดีอยากจะสวดมนต์อยากจะไปนั่นแล้วก็
ครับ
การให้อภัยต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า
ครับ
นะครับถ้าโกรธแล้วบางทีมันคืออาจจะโกรธแหละแต่ว่ามันเย็นเร็ว นะครับแต่เนี้ยเขาไม่มีคือพูดง่ายว่าเป็นตัวของตัวเองจริงนะ
ไม่มีเทพ
ไม่มีเทพ เนี่ยผมบอกอะผมรู้หมดนะครับว่าใคร
บางคนมีองค์หรือไม่มีองค์
รู้หมดนะครับผมบอกเลยมาอย่างร่างทรงเนี่ย
จริง
ผมจิ้มได้หมดเลยไอ้เนี่ยเทพจริงไอ้นี่ผีไอ้นี่จิ้มได้หมด
ครับ
นะครับเพราะส่วนมากผมว่าไอ้คนที่เป็นมีองค์มีอะไรเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นเทพเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ใช่
เอาเข้าจริงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับร่างทรงเยอะแยะไปหมดนะครับก็คือเหมือนเป็นผีเป็นอะไรเนี่ยแหละแต่ว่าเขาอย่างที่บอกอ่ะไม่มีใครหรอกที่ว่าจะบอกว่าไอ้ผีมาอยู่ในตัวเราเนี่ยมันจะบอกว่าตัวเองมันเป็นผี
ครับ
เรา
มันเขาไม่บอก
ใช่ฉันเป็นผีนะฉันเป็นนางพายฉันเป็นผีพายฉันเป็นภูตนะ
ครับ
ไม่มีหรอก
อ่า
เราคือพระศิวะ
อ่า
เราคือพระพิฆเนศเราคือพ่อฤาษีตาไฟคือจะเป็นลักษณะนี้จริงๆ แต่ถามว่ามีจริงไหมร่างทรงแล้วคนทุกคนมีองค์ทุกคนนะครับแต่องค์เนี่ยเขาจะอยู่กับเราหรือไม่เท่านั้นเอง
อ่า ครับ ครับ
นะครับบางคนมีองค์อยู่คอยดูแลปกปักรักษาแต่องค์ไปอยู่ไกลโพ้นเลยเพราะเนื่องจากอะไร
ครับ
การปฏิบัติตนของเราเนี่ย มันไม่ดีพอที่ท่านจะมาร่วมบุญกับบารมีกับเราในขนาดนั้น
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของแต่ละคน
ครับ
นะครับความเป็นคนมีจิตใจเมตตาอารีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีชอบทำบุญสร้างกุศลสวดมนต์อะไรเงี้ยนะเทวดาเข้ามาใกล้ตลอด
ครับ อ่า
นะครับ
อาจารย์อย่างนี้เนี่ย เราถ้าเราจะแผ่เมตตาให้เขาหรือจะให้ช่วยอาจารย์แผ่เมตตาดลจิตดลใจเนี่ยหรือผมจะใช้วิธีการไหนที่จะให้ เขาหายโกรธหรืออะไรอาจารย์หรือคนที่เป็นศัตรูเราหายโกรธเนี่ย การแผ่เมตตาเนี่ยอาจารย์จะแนะนำยังไงครับ
คือการแผ่เมตตาผมแนะนำนะก็ผมแนะนำเลยถ้าเป็นสไตล์ผมอะ
ครับ
สมมุติเรามีศัตรูใช่ไหมครับ
ครับ สมมติว่าผมเนี่ยมีศัตรูกับใครสักคนหนึ่ง
สมมติคุณไตรเทพโกรธกับผมเนี่ย
อ่า
แบบเป็นอริกันเลยอะ
ครับ
เข้าใจไหมว่าการที่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นบุญ เป็นกุศลที่สุดเขาเรียกอภัยทาน
ครับ
นะครับอภัยทาน เราไม่โกรธไม่เกลียดและเราไม่คิดไม่เครียดแค้นกับจากสมมติเขาเป็นอริกับเราจริงแต่ถ้าเราวางได้นะครับเขาเรียกว่าอภัยทาน
ครับ ครับ
แล้วลองปรับพฤติกรรม แผ่เมตตา
ครับ
นะก็แผ่เมตตาเข้าไปสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญก็บอกบุญกุศลทั้งหลายเราขอแผ่ให้ คุณคนนี้นะอย่างผมบอกอ่ะ บุญกุศลทั้งหลายที่เกิดจากการเจริญภาวนาการทำสมาธิ
ครับ
การ ตักบาตรการอะไรที่มันเกิดเป็นบุญเนี่ย
ครับ
ก็ขอแผ่ไปยัง
ชื่อบอกชื่อเลย
บอกชื่อเลยคุณไตรเทพไกลงู
ครับ
นะขอบุญนี้จงสำเร็จแก่คนคนนี้ณบัดนี้ด้วยเทอญ นะอธิษฐานไปอย่างนี้
ครับ
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
นั่นคืออภัยทาน
ครับ
สิ่งที่ มันจะเกิดกับเราคือหนึ่งเราจะมีความสุข เราจะไม่ต้องมาเขาเรียกว่าไม่ต้องมาโกรธมาเครียดไฟที่มันสุมอยู่ในกายเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะค่อยๆมอดดับไปดับไปเพราะเราไม่จองเวรจองกรรม
ครับ ครับ
เหมือนเป็นการอโหสิกรรมให้กับ อริของเรา
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ แล้วเชื่อผมว่าสิ่งเหล่านี้เราอาศัยเอาความดีเอาบุญกุศลเนี่ย ใส่เข้าไปย้ำไปเรื่อยย้ำไปเรื่อยผมว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้ จะเข้าไปทำให้จิตใจเขานั้นเปลี่ยนไปได้
อาจารย์การแผ่เมตตามันช่วยให้คนที่เป็นศัตรูเราแผ่คนอยู่คนเดียวเนี่ยมันช่วยได้ยังไง
ก็มันตรงนะครับมันตรงเพราะว่าเขาอย่างน้อยเขาอาจจะเป็น คู่อริกับเราหรืออาจจะไม่นั่นกับเราอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ชอบไม่นั่นกับเราแต่ว่าการที่เราจะให้แล้วได้ผลได้เต็มกำลังที่สุด ไม่มีใครผมบอกไม่มีใครช่วยเราได้
ครับ
นะครับนอกจากตัวเราเองเท่านั้น เราเป็นผู้สร้างเราเป็นคนผูกเราก็ต้องเป็นคนแก้
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นผู้สร้าง เราเป็นคนผูกไปแล้วเราก็ต้องเป็นคนแก้ฉะนั้นการแก้ในเมื่อแก้วิธีอื่นไม่ได้ นะครับ เราก็เอาหลักธรรมหลักพุทธศาสนา
ครับ
นะครับ เข้ามาใช้มาปรับใช้
ครับ
นะครับ คือการแผ่เมตตาจิตเขาเรียกการแผ่เมตตาจิตจากการที่เราทำความดีเนี่ย
ครับ
ทำบุญกุศลเพราะสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันเป็นกระแสแต่ถ้าเราจิตเรา เขาเรียกอภัยทานเนี่ยจิตเรา
ครับ
อ่อนลงจิตเราไม่พยาบาทไม่เครียดแค้นเมื่อไร
ครับ
เราอภัยให้เขานะครับแล้วเราทำบุญทำกุศลแล้วแผ่เมตตาให้เขาปุ๊บผมเชื่อเลยจิตเนี่ยมันจะปิดเป็นจิตเขาเรียกจิตแห่งความสงบเย็น
ครับ ครับ ครับ
จิตแห่งความปิติสุขฉะนั้นจิตแห่งความสงบจิตแห่งความปิติสุขมันจะเหมือนน้ำ
ครับ
ที่เข้าไปลดกองไฟ
ครับ
ให้ค่อยๆมอดมอดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างที่เราคิดว่ามันตึงเครียดเนี่ย
ครับ
อาจจะกลับมาดีขึ้นได้
คือขอแนะนำนะครับว่าคุณเข้าวัดหรือไปไหน
นะครับ ครับ
ให้สติสงบก่อน
ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ
คือจิตสงบจิตที่มันเขาเรียกมีการให้อภัยทานคือการให้อภัยต่อกันคือการอโหสิ
ครับผม
ให้ต่อกันเนี่ยนะครับ อันเนี้ยคือถ้าเราทำได้โอ้โหมันเป็นบุญนะ บุญที่เกิดจากการอภัยทานนั่นแหละ นะครับ
ถ้าเราทำได้
ถ้าเราทำได้มันดีแล้วก็โอกาสที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนี่ย มันมีแน่นอน
ครับ
นะครับถ้าเราทำได้เพราะว่าเหมือนบอกเราเอาน้ำไปราดค่อยๆไปลดไอ้กองไฟที่มันสูงๆน่ะลดคือมาให้มันสมดุลนะ
ครับ
แต่ถ้าไฟต่อไฟมันใส่กันมันก็ลุกไปหมด
หมายถึงถ้าไฟต่อไฟมานะปุ๊บก็
ใช่ครับ มันก็พากันเผาวอดไปหมดทั้ง
ทั้ง
บ้านเลยทั้งหลังเลย
ครับ
แต่นี่เราเอาน้ำเอาความร่มเย็นเอาความเย็นของจิต
ครับ
จิตที่เกิดจากบุญกุศลที่เราทำเนี่ย
ครับ
นะครับแห่งความสงบเย็น เข้าไปลด
นี่ คือจะไปให้หมอที่ไหนทำไม่ดีเท่าตัวเองทำ
ถูกต้องครับอันนี้คือผมบอกถ้าพี่จะได้ไปถามใครก็ตามถ้าเขาบอกว่าเอ้ยทำได้เดี๋ยวเขาจะช่วยนั่นคือคนที่เขาไม่รู้จริงผมบอกแค่นี้คุณไม่รู้จริง
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมเนี่ย ผมอะรู้
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราผูกเราก็ต้องแก้
ครับ
เอง
ครับ
เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา
ให้คิดเป็นว่าเป็นเจ้าไทยที่สุดเราต้องคิดเป็น
ถูกต้องครับเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะครับมีทั้งคนสัตว์
เจ้า
สิ่งของเนี่ยคือเจ้ากรรมนายเวรหมดแหละ
ครับ
นะครับสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยก็คือเจ้ากรรมนายเวรเรานะเพราะเป็นภาระเราไปไหนก็ไปไม่ได้
ครับ เจ้ากรรมนายเวรหรือคู่บุญคู่บารมี
ถูกต้องครับใช่ครับ
คู่บุญคู่กรรมหรือคู่บุญ
คือนั่นแหละก็คือเจ้ากรรมนายเวรเราคู่กรรมคู่บุญก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยแหละนะครับเพราะว่า
ครับผม
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนเราอาจจะเคย เบียดเบียนเขามาก่อนนะครับ
ครับ
หรือไปทำอะไรไม่ดีกับเขานะครับหรือชาตินี้เขาก็เลยมามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราโดยตรงอยู่แล้วฉะนั้นการที่เรา
ครับ ครับ
จะให้ใครก็แล้วแต่ เข้ามาล้างกรรมที่เราทำเนี่ย มันไม่ได้ ต้องตัวเราเองเท่านั้น
ครับ
นะครับ ตัวเราเองเท่านั้นที่สามารถจะแก้ได้
ครับ
เหมือนความดีความดีความไม่ดีที่เราทำเนี่ย
ครับ
เรารู้อยู่กับใจว่าเราทำอะไร
ครับ
ฉะนั้นเราจะแก้เราก็ต้องแก้ด้วยตัวเอง พี่ไปทำอะไรพี่ก็ต้องแก้ด้วยตัวเองก็คือเราทำยังไงก็ได้อย่างที่ผมบอกแนะแนวทาง
ครับ
นะก็คือในเรื่องของการ ทำความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เจริญภาวนา
ครับ
การเจริญสมาธิการทำทาน อะไรต่างๆที่มันเป็นบุญน่ะเรานึกถึงคู่กรรมเรา
ครับ
บุญกุศลทั้งหลายก็ขอแผ่ให้ คุณนี้ชื่อปึ๊บขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขนะอะไรเงี้ย
ครับ
ให้มีแต่ความสงบสุขมีแต่ความเย็นนะอะไรเงี้ย
ครับ
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคือเราเอาความปรารถนาดีเอาสิ่งที่ดีเนี่ย ให้เขา
ครับ
นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหวังอะไร
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เอช่วยแผ่เมตตา ให้เจ้ากรรมนายเวรผม
ครับ
นี่อาจารย์ผมให้ใช้รูปแผ่เมตตาด้วย
ได้
ประกอบเพื่อความสบายใจของผม
ครับ
นี่เวลาเข้ามีปัญหานะครับเข้าหาคนเข้าหาธรรมนี่
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะให้อาจารย์เอ ผมไปนั่งแผ่เมตตาอาจารย์ด้วยไหมอาจารย์นำได้
ได้ครับจริงๆอ่ะไม่ต้องหรอก พี่ TraiThep นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะดีแล้ว
ครับ
แต่พี่ TraiThep ตั้งจิต
ครับ
กำหนดถึง หน้าของใครก็ตามที่เราอยากจะให้
ครับ
นะครับกำหนดในจิตเลยแล้วนึกภาพขึ้นมา
ครับ ครับ
นะ แล้ว เดี๋ยวผมจะสวดมนต์ช่วงแรก
ครับ
ตั้งใจฟังให้ดีนะอันนี้มันจะเป็นบุญที่สามารถที่จะพอนั่งฟังบทพุทธมนต์จนจิตสงบ บุญมันจะเกิดกับตัวเราเองด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวพอผมเริ่มแผ่เมตตาเมตตาคุณนางเมตตาอันนี้แหละ มันจะวิ่งไปละ
ครับ
นะครับเพ่งจิตไปเลย
ครับ
นะครับเพ่งจิตไปเลยบุญกุศลทั้งหลายที่มาฟังบทสวดหรือมานั่งสมาธิในครั้งนี้ก็ดีก็ขอแผ่เมตตาจิตนี้แผ่ความร่มเย็นเป็นสุขนะ
ครับ
บุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ เราก็นึกในใจก็ได้
นึกถึงคนที่เราอยากแผ่เมตตาให้
นึกถึงคน ใช่ครับประมาณนี้
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอครับผมครับ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง อภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุวันทามิพุทธัง สัพพเมโทสังขมะทเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะทเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะทเมพันเตมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้านี้บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสมาธิภาวนารักษาศีล การให้ทานบารมีทั้งหลาย ขอบารมีแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าทวยเทพเทวดาทุกชั้นฟ้า อำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นในกาลครั้งนี้ก็ดี ก็ขอดลบันดาลประทาน ให้เกิดเป็นพลานุภาพ เป็นกระแสแห่งบุญ เป็นดวงแก้ว เป็นแสงสว่าง ความร่มเย็นเป็นสุขทั้งหลาย จงบังเกิด แก่บุคคลคนนี้ที่อยู่ ณ ที่นี้ ขอให้ท่านผู้นี้จงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ความเจริญรุ่งเรือง ด้วยอายุวรรณะสุขะพละทั้งหน้าที่การงานทั้งหลาย มีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวง ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความร่มเย็น มีแต่ความแคล้วคลาด มีแต่ความโชคดี ทำการสิ่งใดก็แล้วแต่ ให้ประสบแต่ความสำเร็จทุกประการ ขอให้มีแต่ความเป็นสุข มีแต่ความเป็นสุข มีแต่ความเป็นสุข สุขกายสุขใจ สุขกายสุขใจ ตลอดกาลนาน Mettā guṇaṃ arahaṃ mettā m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 ettā guṇaṃ arahaṃ mettā. Buddho kammaṭṭhāmo kammacuti sambuddho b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 uddho kammaṭṭhāmo kammacuti sambuddho.
จุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ จุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะจุติจิตตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนะชาลีตินะชาลีตินะชาลีติ นะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปนะครับ
อันนี้ คือทำแบบนี้นะครับ เพื่อความสุขณปัจจุบัน
ครับ
ณปัจจุบัน
ครับ คือณปัจจุบันคือมันสุขทั้งตัวเราด้วยเห็นไหม
ครับ คือสุขทั้งคนที่เราคนที่มาอย่างผมเนี่ยสุขอยู่แล้ว
ใช่ มีความสุขแน่นอนเพราะเราเขาเรียกอภัยทาน
ครับผม ครับ
เรารู้จักการให้อภัย
ครับ
นะครับ หลังจากให้อภัยเราก็ ทำความดี
ครับ
ที่มันเกิดเป็นบุญ
ครับ
พอเกิดเป็นบุญปุ๊บเราเพ่งเอาบุญ แผ่ส่งมาให้
ครับ
เขานะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆนะ คือเราต้องทำบ่อยๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับ
ครับ อาจารย์เราต้องใช้บทแผ่เมตตาทั่วไปไหมสัพเพสัตตาเลยไหมหรือไม่ต้อง
คือจริงๆไม่จำเป็นหรอก
ครับ
นะครับถ้าเป็นผมไม่จำเป็น คือสัพเพสัตตานั่นคือมันแผ่เราสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ครับ
นะครับ
ครับ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆมันอันนั้นก็ว่าโดยรวม
ครับ แต่ถ้าเจาะจงเลยเนี่ยอาจารย์
นะครับแต่อันนี้เราจะเจาะจงเลย
แบบไม่ต้องใช้คำพูดเลยเหมือนเรานึกเลยไงพูด
ต้อง ถูกต้องเราจะเจาะจงเลย ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลบารมีแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีพระองค์ท่าน
ครับ
เพราะกำลังท่านแรงมาก
ครับ
ให้ท่านประธานช่วย
ครับ
นะครับ ขอบุญนี้จงสำเร็จหรือขอแผ่ไปให้กับคนคนนี้
เอ่ยชื่อเลย
เอ่ยชื่อเลย
ครับ
นะเอ่ยชื่อเลยปุ๊บปุ๊บปังปังปัง
ครับ
ขอให้เขามีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความร่มเย็นนะอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันคือ เราให้แต่สิ่งที่ดีนั่นคือจิตที่เราให้ไปด้วยความเมตตาเขาเรียกจิตออกความเมตตาเดี๋ยวความเมตตาเนี่ยกระแสบุญแห่งความเย็นเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเข้าไปล้างผมบอกไงมันคือน้ำ
ครับ
มันคือน้ำแห่งบุญ
ครับ
นะครับมันจะเข้าไปล้างไฟ
ครับ
ไฟแล้วก็ไฟแห่งโทสะ ฉะนั้นคือไฟแห่งโทสะเอาโทสะเอาไฟเอาโทสะไปใส่กันมันก็ไม่ได้ ผมก็จะบอกว่าที่เราได้สังเกตว่าไม่ค่อยมีคนแนะนำแบบอาจารย์เอ
ครับ
นะครับแต่อาจารย์เอจะแนะนำอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่ว่า เรา ที่ผมทำให้เพราะทำแล้วเรามีความสบายใจ
ครับ
นะครับ
อาจารย์คู่กรรมคู่บุญคู่เวรคู่ มันยังไงอธิบายให้ฟังนิดนะครับ
ก็คือคู่กรรมคู่เวรก็คืออดีตชาตินะเราเคยผูกกรรมกันมา ก็อย่างที่บอก เราเคยทำอะไรไม่ดีไว้ในชาติก่อนแต่ก่อนการ
ครับ
นะครับเหมือนมาชาตินี้เขาก็มาเอาคืน
ครับ
เรานั่นเองแหละ
ครับ
มันเป็นคู่กันแต่เป็นคู่กรรมกัน
ครับ
ที่บางครั้งเนี่ยบางคู่เนี่ยเป็นผัวเมียกันอยู่กันมาตั้งนานแต่ว่า เขาเรียกคู่กรรมเขาแหละทะเลาะกันตลอด แต่ก็ไม่ได้เลิกกันนะ
ต้องอยู่กันไปอย่างนี้
อยู่กันไปตลอดอ่ะเหมือนเขาเป็นคู่กรรมกันอ่ะคือทะเลาะกันตาปีตาชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนแบบแม่พูดอะไรมันก็ขัดหูมันก็ขัดลูกตากันไปหมด
ครับผม
แต่มันอยู่กันได้
ครับ
นะครับ แต่บางคนเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่คู่กรรมนะ
ครับ
แต่งงานกัน แบบโอ้โหใหญ่โตสวยหรูเลยอยู่กันแป๊บเดียวเลิกกันแล้ว อันนั้นเขาหมดกรรมไปแล้ว
หมดกรรมกัน
เขาจะไปเจอคู่ใหม่ อาจจะไปเจอกรรมใหม่
คู่กรรมคู่เวรคู่ใหม่แล้วก็คู่กรรมต่ออีกทีหนึ่ง
อีกต่ออีกทีหนึ่ง คือมนุษย์เราเนี่ยนะครับมันทุกคนต่างเกิดมาเนี่ยมันมีวาระกรรมของแต่ละคน
ครับ
เขาถึงบอกว่าตราบใดเราเนี่ยเรายังเป็น มนุษย์เรายังสามารถที่จะทำบุญได้ซึ่งเทวดาเขาอะทำไมเขาต้องมาผ่านกายสังขารเรา แล้วมาร่วมกับเราอย่างเงี้ยเพราะว่าทำด้วยกับเราแบบเราไม่ได้
ครับ
เขาเลยมาอาศัยกายสังขารของมนุษย์ผมก็เลยถือว่ามนุษย์เราเกิดมาเนี่ยมันประเสริฐที่สุดแล้ว
ครับ
มันเกิดยากนะการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย
ครับ
ฉะนั้นเราเกิดมาแล้วเราก็ทำอะไรให้มันเป็นบุญกุศลติดตัวเราไป
ครับ
ดีกว่ามันจะไปคู่กับเราบุญบาปเนี่ยมันจะไปคู่กับเรา
ครับ
นะครับยามใดที่เราวิญญาณจิตวิญญาณนั้นหลุดออกจากร่างไปแล้วไปแต่ตัวจริงๆนะครับ
ครับ
เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลยแต่สิ่งที่จะเกาะติดชนักหลังของเราไป คือบุญกับบาปที่เราทำไว้
ครับ
แล้วก็ความดีความชั่วที่เราทำไว้ก็จะถูกสรรเสริญหรือจะถูกด่าตามหลังหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันนั้นไม่ต้องสนใจแต่นั่นก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า
ครับ
เกิดมาแต่ตัวแต่เราไปเราก็ไปด้วยมันเราไม่ได้ไปแต่ตัวนะเราไปกับสิ่งที่เราทำนะ
ครับ
บุญหรือบาปเท่านั้น
ครับ
เราไปกับบุญเราก็ไปข้างบนไปภพภูมิที่ดี
ครับ
เราบาปแล้วก็ลงไปข้างล่าง
ครับ
แล้วก็ผมก็บอกผมบอก 100% นะครับเราอย่าไปคิดว่า นรกสวรรค์ไม่มีนะครับมีจริงๆนะอาจารย์เองนี่มีจริง
ครับ
100% อีกมิติหนึ่งเนี่ยเทพเทวดาทั้งหลายมีจริงหมด
ครับ
นะครับฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า เพื่อความสบายใจ ไหนๆก็เป็นคู่กรรมกันแล้วเนี่ย เรา เขาเรียกเราเมตตาเรา อโหสิกรรมเราให้อภัยได้ถือว่าเป็นการดีที่สุดเราจะชนะนะเขาเรียกชนะอะไร ชนะมารในใจเรา
ครับ
คนที่สามารถที่จะ ให้อภัย คนให้อภัยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ เราชนะแล้วนะครับ
ครับ
เราไม่ได้แพ้นะ เรายอมเหมือนเราว่าเราแพ้แต่เราไม่แพ้
ครับ
แต่เราชนะ มารที่มันเกิดในใจเราว่ามารมันกำลังแทรกเรา
ครับ
นะครับ
นี่นะครับอาจารย์เอครับมีงานไหว้ครูวันไหนครับ
สำหรับงานไหว้ครูนะครับที่บ้านอาจารย์เอเนี่ยจัดขึ้นที่นี่เลย
ครับ
ก็จะ
อันนี้เป็นปีแรก
ปีที่2แล้วนะครับแต่ผมก็จริงๆผมไม่ค่อยได้บอกใครมากมายเพราะว่าจะบอกในส่วนของ
ครับ ครับ
FC ว่ามันกลัวที่เพราะในบ้านบางทีที่จอดรถอะไรมัน
เกะกะบ้านคนอื่นแต่เพราะอยู่ในบ้านยังอยู่
ไม่ใช่มันผมกลัวมันไม่มีที่จอดเรื่อง
ครับผม
อะครับเพราะว่ามันพอคนมาเยอะเลยมันจะไม่มีที่จอดมันลำบากแต่ว่าก็อย่างปีก่อนนะก็บอกกับคนFC และลูกศิษย์ที่ใกล้ๆชิดเท่านั้นนะที่มากันนะครับ
ครับ
แต่ว่า จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ ไปแบบบอกออกสื่ออะไรมากมาย
ครับ
ผมกลัวมาเยอะแล้วมันไม่มีที่รองรับ
จะจัดกันวันไหน
ครับ
สำหรับ FC นะครับเพราะอาจารย์ไม่ให้เบอร์ไว้นะครับ FC ต้องมีเบอร์ต้องหาอาจารย์เจอ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือผมบอกว่าแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนนะแต่ผมไม่จะประกาศแบบโอ้ยเยอะแยะว่าต้องมาเพราะเดี๋ยวมันจะมาแล้วมันไม่มีที่รองรับจริงๆนะครับเหมือนแบบตอนที่แบบเปิดสอนในพลังพุทธคุณน่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ต้องเบรกอ่ะ ต้องเบรกอ่ะถ้าไม่เบรกมันไม่มีที่รองรับ มากัน100 กว่าคนน่ะ แค่ผมลงไปแค่2-3 วันน่ะมาเป็น100 กว่าปุ๊บไม่ผมต้องบอกต้องหยอกบอกว่าตัดไว้ก่อน
คนอยากรู้เหรอ
คนอยากรู้เยอะ คือคนอยากรู้เรื่องอยากศึกษาเรื่องพุทธคุณเยอะนะ เพราะว่าผมบอกว่าไอ้ศาสตร์ การสัมผัสพลังพุทธคุณการจับพุทธคุณแบบจิตเชื่อมจิตแบบสไตล์ผมเนี่ย พลิกคนมาหลายคนแม้กระทั่งเนี่ยมาคนเนี้ยคนก็บอกผมเปิดไปดู YouTube ของอาจารย์ไม่ดูของพุทธเทพก็ดีเนี่ยพอเห็นอาจารย์ปุ๊บเนี่ย ผมอะ เหมือนมันอยากอยู่ดีๆอะเหมือนแบบจากคนที่เราเคยกินเหล้าอะ เฮ้ยมันไม่อยากจะกินอะ
นี่นะครับอาจารย์เดี๋ยวเราจะทำเรื่องคลิปหนึ่งอาจารย์จัดงานวันไหน
เหล้าเต็มบ้านเลย ใช่ครับ ก็วันที่11ครับ
11 มี
วันที่11มีนาคมนะครับซึ่งวันเนี้ยวันที่11เนี่ยนะครับสิ่งที่ผมจะให้นะครับกับบรรดาลูกศิษย์และ FC ทั้งหลายที่มาเนี่ยก็จะมีการสวด
ครับ
ทิพมนต์นะครับมหาทิพมนต์มนต์เทวดาพญายักษ์
ครับ ครับ
ซึ่งผมจะสวดเองซึ่งอันเนี้ยจะเชิญครูบาอาจารย์และ ครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จากโลกทิพย์ท่านนำเมตตาประทานพรให้พวกเราเสริม
ครับ กี่โมงครับ
ก็น่าจะช่วงบ่ายนะช่วงบ่าย
ช่วง นะครับติดตามอาจารย์เอาเองนะครับเพราะว่าไม่ลงเบอร์ให้ถ้าเป็น FC ก็มาได้
ครับ ครับ ก็ต้องรู้กันเองนะครับ
ก็รู้กัน โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ